กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กับช่องก็แอนชิลีวันนี้อยู่กับเกม เอ่อ One Punch Man The Strongest กันนะครับผมและวันนี้นะผมผมก็จะมาแบบว่า ดูด้วงกันนะครับผมโอ้ยอะไรเนี่ยนี่ครับดูด้วงนะครับ ด้วงของเรานะผมเลือดมีประมาณสามหมื่นแปดพันนะครับผมแล้วก็เราจะมาซ้อมดูกันครับนี่ครับที่ผมที่ผมเตรียมจับไปเลยครับมีเป็นทางบ้านวิวัฒนาการเลยนะครับเนี่ยก็เรียกไซบอร์กด้วงนะครับบิสคิงนะครับแล้วก็ คามาคิวรีนะครับเจ้าตะกแตนนั่นเองมนุษย์ทากนะครับมนุษย์กบแล้วก็มี นี่แหละคือยกมาทางบ้านวิวัฒนาการเราจะไปซ้อมด้วงกันนั่นเองแต่ไปซ้อมด้วงกันเลยนะครับกับใครเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม หาก่อน เออมีคนขอเราเป็นเพื่อนโอเคเอาเลย ไปเริ่มได้นะครับผมหาก่อน พลังนะครับผมจะต้องประมาณโอเคสองหมื่นหกเดี๋ยวเราไป เริ่มลุยกันเลยนะครับผมโอเคไปเลยเดี๋ยวก่อน ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะผมจะชนะหรือเปล่าผมก็ลองดูกดเข้าไปสิ มาแล้วครับผม ผมอันเออจะเปิด auto ไปเลยนะผมผมเปิดอนิเมะไปแล้ว อะโตมิกเขาปาดกลับมาอะโตมิกคริซึมโป้งนะผม เชือดราชสีกลับไปชิง บอลทองอือหือฟาดกลับมาหูอย่างแรงลูกกระจอกเราตายไปหมดเลยป้องต่อยหน้ากลับไปเจ็ดพันปะโคตรแรง ดูเลือดดวงผมดิทุกคนแทบไม่ลดเลย โอ้โหแบบว่าถึกมากเลยนะโป้ง โอ้โหอะโตมิกเขาปาดกลับมาไม่นะ ทีมของเราโอ้โหท่านผู้ชมครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้มันอันนี้แล้วนะครับผม ต้องได้ดิเอ้ยด้วงเอ้ยเอ้ย ด้วงผมจะตายแล้วนะครับผมโอเคโอเคได้ได้ได้ ว่าบิทคิงอย่าตายนะถ้าแกตายเราไม่มีตัว damage แต่ว่าด้วงก็เป็น damage ตัวหนึ่งนะครับผมที่แรงมากแล้วก็เชื่อราชาสีกาไปป้องเราจะสู้กับเพื่อนนี่แหละปังต่อยหน้าเคไปแปดพัน แล้วก็เสียบแทงทะลวงมา เจ้าบิสคิงก็ฟันธรรมดาปิดฉากอย่างหล่อเท่โอเคโอ้จบภายในสี่ turn แต่ว่าก็นานอยู่นะครับผมผมผมรู้สึกมันแป๊บเดียวนะผม เดี๋ยวไปสู้กับโปรต่อไปก็สองสองสองหมื่นสองหมื่นได้อยู่นะเพราะว่า แต่ทีเขาจะเน้นทีมอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวเขามีดักเอ้ยไม่ใช่ดักชายกับเจ้าแทงทอมมาสเตอร์นะครับแล้วก็มี เอ่อบอลทองนะครับแล้วก็มีจีนอนมูวิงไรเดอร์ประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็มีตัว damage ประมาณ สี่ตัวเลยนะผมประมาณนี้นะครับผมนี่ตัว damage ของเขานะครับมีแต่ตัวแทงสองตัวนะครับไปลองสู้กันเลยผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าอันนี้ลองสู้ไปนะครับผม แต่วันนี้เชื้อราชสีกลับไป ชุงชิงชุงเชงชิง โอ้ย เออเออมูวิงไรเดอร์บัฟให้เจ้าบอลทองก็บอลทองแทงทะลวงมาดิครับ แทงทองอบรัดปังปังกลับมาสี่พันเก้า ปัก ถึงพันเจ็ด ดวงต่อยธรรมดาไปกี่ได้ไปหกพันสามมากกว่าเท่าตัวเลยนะครับผม ก็ จิ้มดัมบิ๊กไอ้จิ้มเจ้าบอลเอ้ยก็แต่เข้าไปตำโอ้โหปลาไม่ทันแล้วนะตอนนี้เร็วเกินไปนะ โอเคก็ฟันหน้ากลับไปนะแล้วก็เชื่อราชสีชงเชงชงเชงชง เจ้าให้บอลทองบอลทองระเบิดป้องกลับมาฟาดใส่โคตรแรง แทงท็อปอบรัดลูกเซน่าปุ่งปังกลับมา แล้วก็จะหลุอันลอยใส่จากจากเจ้าซูเปอร์ดาร์กชายปล่อยพุ่งมาห้าดาวโคตรแรง เมื่อกี้หนึ่งหมื่นห้านะผมท่านผู้ชมปุ้งเจ็ดพันนะครับผม ฟงผมไม่รู้นะว่าเมื่อกี้มันดู damage ถูกหรือเปล่าครับแล้วก็เชือดราชเออไม่ได้เชือดราชสีห์ไม่รู้ไปนะเพราะว่าไม่มีค้อนเอง แล้วก็จะจะบอลทองระเบิดกลับมาฟาดกับมาโคตรไม่แรงโคตรไม่แรงเลยนะผม แทงทะลวงกลับไป เชือดราชสีห์ชงเชงชงเชงชงเชงชง ต่อยกลับไปหนึ่งหมื่นโอ้ ตายไปเลยนะครับผมเจ้า บอลทองของเรานะดูคนต่อไปกันเลยนะ สองหมื่นสี่นี่ก็ได้อยู่นะครับผมเราไปดูอีกคนนึงกันนะครับผมไม่รู้ว่าคนนี้จะตรึงแค่ไหนนะเพราะมีอะตอมิกเหมือนทีมเก่าเลยนะครับ โอเคแล้วก็เชือดราชสีห์ชงเชงชงเชงกลับไปบ้องอะตอมิกคริซึมตัดอะตอมกลับบ้องหนึ่งหมื่นสองนะครับผมยังไม่ค่อยแรงยังไม่ค่อยแรงเออ ถ้าอะตอมิกมันต้องเป็นแสนเออมันต้องถึงแสนแล้วก็ประมาณห้าหมื่นเก้าหมื่น เออประมาณนี้นะครับเจ้านี้ก็ต่อยหน้ากลับไปป้องนะครับฟันหน้าโอ้ยต่อยไปหมดหอยทากไป เชื่อราชสีผม เฮ้ยคราวนี้มีลูกไฟครับผมคราวนี้มีลูกไฟสี่ลูกนะผมลูกเราสามารถอันติได้นะครับผมไปไปไป ก็จะไม่สามดาวนะครับ เตะกลับมาสี่พันโคตรแรง ตัวผมอันติกลับไป หมัดคุกอาชูล่าปุ่งปังนะแปดพันสอง เลือดเต็มเลยนะครับผมตอนแรกมันเลือดเต็มอยู่แล้วไงยิ่งเลือดเต็มก็มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะมันเลือดเต็มอยู่แล้วนะครับผม โอ้โห โคตรถูกโคตรถึกอะไรประมาณนี้นะ โอ้โหเชื่อราชสีห์กลับไปเชื่อราชสีห์กลับไป เอ้ยอย่าสตาร์นะอย่าสตาร์นะโอเคมาสตาร์โอ้โหดูดูดูเลือดดวงครับดูเลือดดวงครับดูเลือดดวงดีครับแปดพัน โคตรโหด ต่อยกลับไปมันหอยทากสามพันยี่สิบสามพันโอ้ทำไมมันน้อยขนาดนี้ damage ของพวกลูกเราเนี่ยแล้วก็เชือดราชสีห์กลับไป อย่าติด stun นะถ้าเกิด stun ก็ไม่เป็นไรหรอกโอ้โหมันติด stun เพราะมันติดอะไรไม่รู้นะผมมันติดต้านทานหรือไม่ก็ติดพวกบล็อกอะไรประมาณนี้นะผมโอ้โหแต่ก็โอ้โหมิสคิงได้ตรงนี้ปิดฉากไปเลยนะครับผม โหดจริงๆ sorry นะครับ ถ้าใครว่ามันอึดเนี่ยมันโหดเนี่ยโอ้โหอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก่อนชิลิวด้วยนะครับเฮ้ยขอจัดทีมเดินก่อน ทีมเต็มของเราก็จะมีพลังแค่สี่หมื่นห้าพันนะครับผม ก็จะเป็นเซิร์ฟใหม่ของผมอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับที่มีด้วงนะครับผม โอเคบ๊ายบาย